แล้วตอนนี้นะครับมาถึงช่วงข่าว พี อาร์ ที่น่าสนใจกันบ้างครับ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ประเทศไทย นำโดยมิสเตอร์อเล็กซานเดอร์ บารากา ประธานและ ซี อี โอ จัดการแข่งขัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Golf Cup สองพันยี่สิบสาม รายการแข่งกอล์ฟสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก รอบคัดเลือก ณ สยามคันทรีคลับ แบงคอก โดยมีนักกอล์ฟสมัครเล่นรวมกว่า สองพันแปดร้อย คนทั่วประเทศ เข้าร่วมแข่งขัน เพื่อเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบหก คน ที่จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ เพื่อคัดเลือกเพียง สาม ท่านเท่านั้น ที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าแข่งในรอบชิงชนะเลิศระดับโลกต่อไป สำหรับรายการ บี เอ็ม ดับเบิลยู Golf Cup สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก จัดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา รวม ยี่สิบเอ็ด ทัวร์นาเมนต์ และยังคงเหลืออีก สิบ รายการที่กรุงเทพ โดยจะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ และนักกอล์ฟสมัครเล่นที่สามารถคว้าโฮลอินวัน จะได้รับรางวัลพิเศษประกอบไปด้วย ทริปสุดพิเศษสำหรับ สอง ท่าน ไปสัมผัสประสบการณ์การแข่งขัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Championship สองพันยี่สิบสี่ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาแบบ วี ไอ พี สำหรับนักกอล์ฟที่ทำโฮลอินวันณที่หลุม สาม สนับสนุนโดย บี เอ็ม ดับเบิลยู Financial Service ประเทศไทย นาฬิกา Smart Watch Luxury Golf Watch รุ่น Mark Golfer สำหรับนักกอล์ฟที่ทำโฮลอินวันหลุมที่ ห้า เป็นท่านแรกของการแข่งขัน สนับสนุนโดย Garmin แบรนด์นาฬิกา Smart Watch ชั้นนำ ลำโพง Bowers and Wilkins รุ่น Formation Duo สำหรับนักกอล์ฟที่ทำโฮลอินวันที่หลุม สิบแปด เป็นท่านแรกของการแข่งขัน สนับสนุนโดย Bowers and Wilkins นอกจากนี้ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังคงเดินหน้าเชิญชวนผู้สมัครเข้าร่วมสมทบทุนเพื่อการกุศลอย่างต่อเนื่อง โดยรายได้ส่วนหนึ่งของการแข่งขัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Golf Cup สองพันยี่สิบสาม จะถูกนำไปสมทบทุนให้แก่มูลนิธิชัยพัฒนา เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ร่วมเป็นกำลังใจให้นักกอล์ฟมือสมัครเล่นบนเส้นทางสู่รอบชิงชนะเลิศ พร้อมรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแข่งขัน บี เอ็ม ดับเบิลยู Golf Cup สองพันยี่สิบสาม ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็ม ดับเบิลยู ดอท ซี โอ ดอท ที เอช